สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช้าวันที่ 26 นะคะ วันนี้วันอังคารที่ 26 เดือนตุลาคม 2564 เราเรียนรู้หน่วยอุปกรณ์สร้างสรรค์วันนี้เรื่องการใช้อุปกรณ์อย่างถูกวิธี เขาบอกว่าเวลาเราจะใช้อุปกรณ์ต่างๆ เราต้องใช้อุปกรณ์ที่รู้จักประโยชน์ของมันนะคะ เราควรมีมารยาทถ้ามีอุปกรณ์ชิ้นเดียวควรจะรอคอยนะคะ เด็กๆรอคอยรู้จักเลือกอุปกรณ์ที่ถูกวิธี อุปกรณ์บางอย่างอาจจะเป็นอุปกรณ์ปลายแหลมมีคม ถ้าเราใช้อย่างระมัดระวังก็จะปลอดภัยในการใช้นะคะ และเมื่อใช้เสร็จแล้วเราควรทำสะอาดและเก็บให้ปลอดภัยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
เราไปดูใบงานของเราเกี่ยวกับอุปกรณ์ การใช้อุปกรณ์อย่างถูกวิธีนะคะคำชี้แจงเขาบอกว่าให้เด็กๆสังเกตการใช้อุปกรณ์ที่ถูกวิธีแล้วเขียนเครื่องหมายถูกด้วยสีเขียวนะคะทับภาพนั้น เด็กๆสังเกตรูปภาพค่ะ สังเกตรูปภาพที่หนึ่งเด็กๆใช้กรรไกรในการทำอะไรคะ
ตัดกระดาษค่ะ
เป็นการใช้อุปกรณ์อย่างถูกวิธีไหมคะ
ถูกค่ะ
ขีดเครื่องหมายถูกด้วยสีเขียวนะคะ ต่อไปเด็กคนนี้เอากรรไกรจะไปจิ้มทิ่มลงไปในปลั๊กไฟเด็กๆคิดว่าควรทำไหมคะ
ไม่ควรทำค่ะ
อันตรายมากค่ะเด็กๆไม่ควรทำนะคะ ไม่ควรเลียนแบบนะ
ใช่แล้วค่ะ
แบบนี้ผู้ปกครองดูแลด้วยนะคะ เวลาเด็กๆใช้อุปกรณ์ อันนี้ไม่เอาค่ะ ต่อไป แย่งอุปกรณ์กันค่ะเด็กๆควรทำไหมคะ
ไม่ควรทำเลยค่ะ
ถ้ามีอุปกรณ์ชิ้นเดียวควรจะรู้จักมารยาทในการรอคอยนะคะเราก็ใช้ตัวอื่นไปก่อนให้เพื่อนใช้ก่อนแล้วเพื่อนใช้เสร็จแล้วเราค่อยทำอันนี้ไม่ควรทำไม่เอาจ้ะ
ใช่แล้วค่ะ
ต่อไปเด็กคนนี้กำลังทำอะไรคะ
เขียนหนังสือค่ะ
เขียนหนังสือเขาใช้อะไรในการเขียนหนังสือคะ
ใช้ดินสอกับกระดาษค่ะ
ควรทำไหมคะ
ควรทำค่ะ
ขีดเครื่องหมายถูกด้วยสีเขียวค่ะ ต่อไปเด็กคนนี้ ใช้กาวในการทำงานนะคะ แต่กาวมันเลอะ มันหกลงบนโต๊ะ เด็กคนนี้ก็จะนำผ้ามาเช็ดควรทำไหมคะ
ควรทำค่ะ
ควรทำค่ะถ้าเราทำงานเสร็จแล้วเราควรทำความสะอาดด้วย เด็กคนนี้ใช้กระดาษฉีกลงไปติดปากเป็นภาพดอกไม้สวยงามมากเลย ควรทำไหมคะ
ควรทำค่ะ
ขีดเครื่องหมายถูกลงไปค่ะ สิ่งที่ไม่ควรทำก็คือแย่งของกันนะคะแล้วก็
เอากรรไกรไปเสียบปลั๊กไฟค่ะ
ปลั๊กไฟอันตรายมากๆเลยนะคะ เด็กๆไม่ควรทำไปดูใบงานชิ้นต่อไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
คุณครูกำหนดภาพก็คือกรรไกร
กรรไกร ค่ะ
อุปกรณ์ในการตัดกระดาษของมีคมปลายค่อนข้างจะแหลมนิดนึงนะคะ อุปกรณ์นี้ต้องใช้อย่างระมัดระวังนะคะ เด็กๆระบายสีให้สวยงามนะคะ ตามใจชอบเลยค่ะ ต่อไปชิ้นงานต่อไปเกี่ยวกับ เกมการศึกษาให้เด็กๆรู้จักสังเกตแล้วก็โยงเส้นจับรูป จับคู่ภาพ ส่วน
ที่หายไป
ที่หายไปนะคะ
ค่ะ มีรูปไก่ค่ะ
เด็กๆสังเกตนะคะรูปไก่
ที่สอง
ตัวกับหาง
ขอไข่ค่ะ
ขอไข่ที่สามตัวอะไรคะ
ขอขวดค่ะ
ขอขวด มีขวดนมขวดน้ำอันนี้อะไรคะ
คอควายค่ะ
คอควายมีส่วนหัวแล้วก็ส่วนท้ายของควายนะคะ
ท้ายค่ะ
วันนี้การใช้อุปกรณ์อย่างถูกวิธีก็จบลงไปแล้วนะคะพรุ่งนี้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ